หมกกระทะทำง่ายอิ่มไว เมนูอร่อยแค่ปลายนิ้ว ไม่ง้อใบตองลองเลย เริ่มหั่นกุนเชียงและแหนมเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นเตรียมทำน้ำปลาพริกไว้กินคู่กัน ใส่พริกซอย หอมแดงซอย น้ำปลา บีบมะนาว เพิ่มความอูมามิด้วยผงนัวเล็กน้อย ตอกไข่ใส่ชามปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกแกงเผ็ดละเอียด เติมน้ำกะทิลงไป ผงปรุงรสเล็กน้อย จากนั้นคนทุกอย่างจนเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่ใบมะกรูดฝอย พริกชี้ฟ้า และใบโหระพาเพิ่มความหอม นำกุนเชียงและแหนมที่หั่นไว้ลงผัดให้พอสุก เทไข่ที่ผสมลงกระทะ ตกแต่งด้วยพริกอีกเล็กน้อย รอไข่สุก โปะลงข้าวเครื่องแน่นเข้มข้น ราดน้ำปลาพริกอร่อยเหาะ หอมถึงใจ รสชาติถึงถิ่น หมกแหนมมิกซ์กุนเชียง สไตล์บ้านเฮา รับรอง เด็ด